อันนี้คือ น้ำชานะครับผมจาก ลูกยอนะครับ อืมหอมใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดื่มกันนะครับ มาเก็บ ลูก ไอ้นั่นครับผม เก็บลูกยอนะครับไปทำชานะครับผม เก็บลูกยอไปทำชา เก็บลูกยอไปทำชา ลูกยอก็ทำชาได้นะครับ เรียกว่าทิ้งไม่มีประโยชน์นะครับผม เก็บลูกยอแก่ไปทำชานะครับ เนี่ยครับผม ชาลูกยอ ท่านผู้ชมเคยดื่มหรือเปล่าครับชาลูกยอ โอ้ ตัวบนนู้นสูง เอาไม่รอด เอาไม่รอดนะครับ โอ้ยังไงสองต้นสองลูก ล้างทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดนะครับผม ตอนนี้ก็มาหั่นนะครับ หั่นลูกยอเป็นแว่นๆนะครับ
ถ้าจะไปเราไปรถวันจันทร์อีทเว้า
หั่นลูกยอเป็นแว่นๆนะครับท่านผู้ชม
ได้เรื่องวันจันทร์ นี่มันต้นอะไรวะ
หั่นลูกยอเป็นแว่นๆ
ใบใหญ่ๆเนาะ ต้นที่สอง
นี่ครับลูกยอแก่ครับ
โอ้ย
ลูกยอแก่นะครับ
เธอทำไมเขียวคือโย ไปถ่ายคลิปอีกพอก็เลยซื้อฟิลเลอร์มันเล็กๆน้อยๆซื้อไปซื้อมาร้อยบาทพอดี
นี่นะครับ
เมื่อวานไม่ได้ส่งคลิป ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นี่นะครับท่านผู้ชม
หาเธอนี่แหละเมื่อเช้านี่สายเช็คว่าเราจะซัก ไม่ซักมือโอ้
อืม อืม
เพื่อนเลย น้องก็แต่
มีเสียงแทรกนะครับเสียงแม่แล้วก็เสียงไก่นะครับท่านผู้ชม
ถึงอย่าง
มีเสียงแทรกมานะทั้งแม่ทั้งไก่นะ ถ้ารำคาญก็ไม่ว่ากันนะครับ
ใช่ซีก็อีเล่อีเล่ปัญญังไปครบสามสิบวันเอ้า หกสิบวัน แล้วก็ครบหกสิบวัน
แก้กรดไหลย้อนนะครับท่านผู้ชม ชงกับน้ำร้อนนะครับผมไปตากแห้งประมาณสามแดดนะครับ ประมาณสามแดดแล้วก็ ไปชงกับน้ำร้อนนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับผม จานไว้นะครับ เรียงใส่จาน ได้แล้วนะครับเดินไปตากแดดนะครับ วันแดดกำลังดีเลยครับผม ไปตากแดดนะครับ ประมาณสามแดดนะครับผม ประมาณสามวันนะครับผม หลายวันนู้นแดดไม่ค่อยมีวันนี้แดดมีครับผม เดี๋ยวรอสามวันนะครับผมแล้วก็มาเอามาดื่มนะครับผม ผู้ชม ตายแล้วจานสมุนไพรผม แย่เลย ฝนตกเปียกลืมเก็บครับ แม่ก็ไม่ได้เก็บให้ครับโอ้ แย่เลยนะครับนี่ ดูสมุนไพรตากแดดผม ฝนลดเลยครับเปียกหมดเลยครับเนี่ย แม่ก็ไม่ได้เก็บให้ผมก็ลืมครับท่านผู้ชม กินยังไงคราวนี้ เนี่ยครับสมุนไพรกำลังจะแห้งแล้วเชียว แต่ว่าฝนตก ฝนตกรถเลยครับท่านผู้ชม ดูสิเนี่ยฝนตกรถเลยโอ้แย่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 จะต้องตากมาอีกจะขึ้นลานหรือเปล่าไม่รู้ เอาไปตากอีกหนึ่งแดดนะครับ เอาไปตากอีกหนึ่งแดดนะครับ นี่ครับกันเชื้อรานะครับผม กันเชื้อรา เพราะเขาโดนฝนนะครับ ต้องเอาไปตากอีกหนึ่งแดดให้มันแห้งนะครับ กลัวเขาจะมีเชื้อราขึ้นนะครับผม เนี่ยครับ ตากอีกหนึ่งแดดนะครับจะได้ครบสามแดดนะครับ ฝนจะมาแล้วท่านผู้ชม ต้องรีบเก็บละ ต้องรีบเก็บแล้วฝนจะมาแล้ว ต้องรีบเก็บแล้วต้องรีบเก็บแล้วฝนจะมาแล้ว ยังมีครบสามแดดเต็มเลย ตอนนี้กำลังต้มน้ำร้อนนะครับผม กำลังต้มน้ำร้อนนะครับ กำลังต้มน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนใกล้จะเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ ลูกยอที่เราตาก แดดไว้สามแดดนะครับ ใส่ลงไปนะครับผม ปิดฝานะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดจัดแล้วนะครับ พอแล้วนะครับเทใส่ถ้วยนะครับผม อ่าสีสวยเลย สีสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดื่มกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดื่มชากันนะครับผม อืม มันมีกลิ่นแบบอ่ายังไงอ่ะ มันมีกลิ่นแบบ มันก็ตามภาษาลูกยอนะครับผมกลิ่นออกจะเปรี้ยวๆนะครับอันนี้ผมไม่เคยทำมาก่อนนะ ไม่เคยดื่มมาก่อนนะลองลองดื่มดูนะครับ อืมรสชาติดีไม่เปรี้ยวนะครับ ไม่เปรี้ยวนะครับผม ก็คือลูกยอเนี่ยเขาทำเป็นน้ำชาได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะแก้กรดไหลย้อนนะครับช่วยบรรเทานะครับช่วยบรรเทากรดไหลย้อนนะครับผม เราก็ดื่มน้ำชาลูกยอนะครับผมก็คือเอาลูกยอที่มันแก่ๆแล้วก็ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากไว้สามแดดแล้วก็ มาชงกับน้ำชานะครับ มามาชงกับน้ำร้อนนะครับผม ผมใช้วิธีต้มเลย <laughs> ผมใช้วิธีต้มเลยนะครับต้มประมาณสัก สองสาม นาทีครับผม ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อืม รสชาติดีใช้ได้ครับผม รสชาติดีใช้ได้ นะครับเพราะว่า ต้นยอนี่ก็เป็นพืชที่ มีความหมายดีนะครับก็คือยกยอนั่นเองทั้งยกทั้งยอยอก็คือยกนั่นแหละครับ ภาษาบ้านผมเรียกว่ายอนะครับผม ก็เรียกว่ายอไม่ใช่ยอยอนะครับยอคือยกขึ้นนั่นเองนะครับยอขึ้นก็คือยกขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ก็นานๆทีแม่ถึงจะใช้ประโยชน์นะครับก็คือโดยการนำใบทำ ห่อหมกนะครับผม ห่อเวลามีห่อหมกปลาก็นำใบเข้าไปไปรองนะครับหรือไม่ก็หั่นเอาใบอ่อนของเขาใส่ในห่อหมกนะรองพื้นนะครับผม แล้วก็เวลาเราจะทอดอะไรที่ไม่ให้ติดน้ำมันเราก็ เอาน้ำมันลงไปก็ใส่ใบยอรองแล้วก็ เอาปลาที่มันจะติดน้ำมันนะครับใส่ลงไปปลาก็จะไม่ติดกระทะนะครับผม แล้วก็สูตรในวันนี้ก็คือเป็นชา จากลูกยอนะครับผม ชาจากลูกยออันนี้ผมเพิ่งเพิ่งจะทำทานดื่มครั้งแรกนะ ผมยังไม่เคยดื่มเลยนะครับเพิ่งทำครั้งแรกนะครับผม รสชาติดีนะครับผมรสชาติดี ชุ่มคอ ชุ่มคอทำรสชาติดีชุ่มคอนะครับ เขาก็จะมีความความเปรี้ยวนิดๆนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าตอนที่ผมตากแดดวันแรกนั้นก็ บังเอิญเจอฝนนะครับเก็บไม่ทันนะครับผมเขาก็เลยเปียก แล้วผมก็เลยมาตากอีกสองแดดครับรวมเป็นสามแดดนะครับแล้วก็แห้ง แล้วก็วันนี้ก็มาชงเป็น น้ำลูกยอนะครับ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยครับเขาจะมีความขม ไม่มีความขมจะมีความ เปรี้ยวนิดๆนะครับผมมีความเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ จะมี หวานหวานหน่อยๆเพราะว่าเขาเขาเริ่มสุกแล้วนะครับผม ก็คือรสชาติแบบกลมกล่อมเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อชาจีนดื่มนะครับแล้วก็ ดื่มน้ำลูกยอเนี่ยครับผมดีมีประโยชน์นะครับเขาว่า ให้ดื่มตอนท้องว่างหรือไม่ก็ตอน ก่อนอาหารนะครับผม ก็ลองดูนะครับตอนนี้มันก็ เย็นแล้วนะครับผมวันนี้ก็เย็นแล้วนะครับผมก็เลยทำถือโอกาสนั้น ในการชง น้ำลูกยอดื่มนะครับผม อร่อยนะครับอร่อย ชุ่มคอนะครับผม อร่อยชุ่มคอนะครับ คลายร้อนได้นะเอ่อ แก้กระหายได้ไม่ใช่คลายร้อนเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนนะครับแต่วันนี้จะมีฟ้าครึ้มหน่อยช่วงบ่ายนะครับเนื่องจากว่ามีเมฆนะครับผม มันมีฝนตกรอบๆนะครับอันนี้ก็ยังมีลมยัง พัดมาเอื่อยๆแต่ว่ายังไม่ตกนะครับ ยังไม่ตกนะครับผมก็เลย มาทำน้ำลูกยอดื่มนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมครับกดกดติดตาม Subscribe ช่องมหาภาเลาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม